สวัสดีค่ะ คุณหมอพริตตี้นะคะ แล้ววันนี้ค่ะเมนูลดน้ำหนักของเรานะคะ ก็คือสิ่งนี้เองนะคะปลาทูทอดค่ะไม่ใช่ค่ะ เป็นเนื้อวัวนะคะค่ะ การรับประทานเนื้อเนี่ยนะคะ ถามว่ามีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักยังไง ก็มีส่วนช่วยนะคะ เพราะว่าจะได้โปรตีนสูงและโปรตีนนั้นทำให้เราอิ่มท้องนั่นเองนะคะ คราวนี้ค่ะถ้าจะกินเนื้อวัวที่ มีความต้องบอกว่ากินแบบมีเดียมแรเนี่ยก็ต้องเลือกเนื้อวัวที่มีคุณภาพดีลงทุนนิดนึงเนาะตอนนี้นะคะหมอดาวกำลังรอเตาให้ร้อนนะคะ โอเคร้อนละนะคะ ก็ให้เขาร้อนเต็มที่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะลดไฟลงมาหน่อยเนาะแล้วก็เป็นกริลก็คือเป็นคนที่ชอบกินอะไรที่เป็นแบบมีเดียมแรนะคะ ดิบๆอยู่แล้ว <laughs> เหตุผลหนึ่งนะก็คือว่ามันจะมีส่วนช่วยในเรื่องของฮอร์โมนด้วยนะคะทำให้กระตุ้นนะคะเรื่องของ growth hormone ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความเป็นหนุ่มเป็นสาวด้วยนะคะ ยังไงค่ะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าต้องการลดน้ำหนักนะคะ เนื้อเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยให้คุณควบคุมน้ำหนักด้วยแต่ระวังเรื่อง